สวัสดีครับทุกคน I think I will go นะฮะ ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามีโอกาสที่จะได้เดินทางกันอีกแล้วนะฮะ เราจะไปกันที่กาญจนบุรีนะครับทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตแวะทำธุระสักครู่นะครับ หลังจากเสร็จธุระแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ว่าจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวกันสักหน่อยนะฮะ ก็พร้อมแล้วก็เดินทางไปด้วยกันเลยครับทุกคนไปกันครับ เอาละครับ หลังจากที่เราขับรถมาได้สักระยะหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้านะครับเข้าสู่อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับทุกคน ก็รู้สึกว่าวันนี้นะครับ อากาศร้อนนะฮะ แสงแดดนี่โอ้โหสุดยอดเลยครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ระหว่างเดินทางนะฮะ ก็เราทำธุระกันเสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปที่น้ำตกเอราวัณกันหน่อยนะครับ จริงๆเนี่ยเราเคยมาเมื่อเกือบสองปีที่แล้วเนาะ ตอนนี้เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับว่าผ่านไปนะครับเกือบสองปีนะฮะ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะทุกคนนะ นี่ตอนนี้เราก็กำลังถึงทางเข้าแล้วนะครับ ก็ไปเราก็เดินทางไปพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันครับ
ไปข้างบนหรือข้างล่างเนี่ย อืม
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาถึงแล้วนะฮะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีรถหรือไม่ได้เอารถมา ก็สามารถนั่งรถสาธารณะจากตัวเมืองนะครับ มาที่เอราวัณได้นี่ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าทุกคน ก็นี่นะครับ บรรยากาศวันนี้นะฮะที่เรามาก็รู้สึกสดใสเลยนะครับ แดดออกมากเลย เปรี้ยงเลยนะฮะ แล้วก็น้ำเนี่ยใสมากเลยทุกคน ข้อกำหนดของที่นี่นะครับ ใครจะลงเล่นน้ำนะฮะ ต้องใส่เสื้อชูชีพทุกคนนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะฮะ จะมีการ์ดนะครับ หรือเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูอยู่แทบทุกชั้นเลยนะครับ ทุกคนก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ พาเพื่อนๆพาทุกคนนะครับ ไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะครับผม
ไหวไหม
Sì, ma sto giubbino da sgrava, eh.
Eh, minchia, ottomila gradi. Madonna, è quella bestia?
Mi morde i piedini.
Ti fa il massaggino.
Martina, ma è vero che i pesci si spostano?
Sì. Massimo ti mordicchiano la piedina.
Sono in mezzo cordone.
Abbastanza.
Aspetta, che mi levo. Non inizia a cadere l'erba.
หลังจากเล่นน้ำตกแล้วนะครับ เราก็มาอีกหนึ่งที่นะครับ พลาดไม่ได้เลยก็คือที่ Skywalk นั่นเองนะฮะ เราก็พามาเดินที่ Skywalk ด้วยกันนะครับ ไปกันครับ
ละหกสิบบาทนะทุกคน เสร็จแล้วเขาก็จะให้ถุงเท้าแบบนี้นะ นี่ เห็นไหม เราก็สวมเข้ามาเลย ใช่ อันนี้เดี๋ยวเป็นพื้นล่างนะ คือถ้าเรามาตอนกลางคืนเนี่ย มันก็คงจะสวย มันอาจจะมีไฟใช่ไหมทุกคน อย่างที่เห็นในภาพ ไป
อยากถ่ายแบบ แบบตอนเดินอะ
เอาละครับทุกคนก็ท้ายนี้นะฮะ ก็ยังไงก็อย่าลืมช่วย subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ I Think I Will Go ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะถ้าเราได้มีโอกาสเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ไหนแปลกๆที่เรายังไม่เคยไป เราก็จะพาเพื่อนๆไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายอ่านี่เห็นไหมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมองดีๆเห็นไหมตรงนั้นอ่ะ มันจะเป็น layer เลยเห็นไหมมันจะน้ำมันจะคนละสีเลยนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ โดยรวมนะอ่าก็เรามาวันธรรมดา แดดดีก็ใช้ได้เลยทุกคนไปมันก็จะมีสองฝั่งนะทุกคนนะ นี่ไป